นักเรียนนะคะมีใบงานให้นักเรียนทำด้วย ไม่เยอะมากมายก่ายกองนะคะอ่ะเชิญค่ะ อ่ะคนไหนที่บันทึกยังไม่เสร็จรีบนิดนึงนะคะเดี๋ยวครูจะได้ไปต่อหน้าต่อไปแล้วค่ะ อ้าวสำหรับโรงเรียนวังไกลกังวลคุณครูมีใบกิจกรรมให้นักเรียนนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันเลยค่ะคุณครูให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย ได้นักเรียนวาดภาพก็ได้หรือว่าจะติดรูปเพื่อนก็ได้นะคะแต่ทางที่ดีก็คือวาดภาพก็ได้ค่ะจะได้ไม่สิ้นเปลืองนะคะ นะแล้วแต่ความคิดเห็นของนักเรียนแต่ละคนนะคะ นะเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เราได้แล้วนะลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ วาดภาพนะคะแล้วก็บอกชื่อเพื่อนไหมคุณครูด้วยนะคะเพื่อนชื่ออะไรกันบ้างนะคะถ้าถ้าวาดหลายคนก็ต้องเขียนไม้ครบทุกคนนะ เพื่อนรักของนักเรียนชื่ออะไรกันบ้าง นะคะ เอาวาดหลายคนก็ต้องเขียนชื่อไม้คุณครูให้ครบนะคะแล้วก็ เอาลงมือทำได้เลยค่ะลงมือทำได้เลย เอาลงมือทำงานได้เลยนะคะ มีเวลาอยู่เล็กน้อย ครูบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพตัวเองหรือว่าวาดภาพเพื่อนคะ วาดภาพตนเองหรือวาดภาพเพื่อน อ่านคำถามด้วยนะคะอ่านคำถามด้วยไม่ใช่เดินกลับมาถามคุณครูอีกนะคะ เอาชื่อจริงนะคะหรือว่าเอาชื่อเล่นก็ได้แล้วแต่ค่ะไม่เป็นไร จะวาดตัวเองด้วยก็ได้ค่ะ
กลายเป็นคนที่ผู้เชี่ยวชาญ ให้คู่ผ่านวันและเวลา ไม่ต้องกันจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้ จบนานๆจะเคยรักใคร เจ็บมาจากไปฉันเคยกลัว ที่กลัวคนเดียวเหงาก็เพียงต่อไป โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแกล้งเจอเธอดู แต่แล้วก็แก้เซ็งใจจะตั้งแต่รักหมดไม่เหลือ Why you too much so much very much for me ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยา ชิวๆได้ไหมได้ไหมได้ใจฉันเพลีย รักเธอมากเกินไป มากมากมาก ใจเรา โอ้ที่ไม่อยากจะน้ำตาออกมาเลย
เอาทำดิคะ อ้าวเป็นไงเอ่ยเวลาหมด ลงแล้วโอ้เป็นไงกำลังสนุกสนาน